สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ DREAM MEE นะคะ พบกับซีรีส์โปรโมชั่นเติมเกมกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งหมายถึงคลิปนี้นะคะ สามารถเติมได้ทั้งเกม Free Fire แล้วก็ rov นะคะ นี่มาดูนะคะว่า มันโปรโมชั่นเนี้ยมันเป็นยังไงนะคะ เพียงแค่จ่ายแค่ ยี่สิบ บาทนะคะ จากปกติ สี่สิบ บาทนะคะ Free Fire ก็จะได้ หนึ่งสามหก เพชรนะคะ เพียงแค่ ยี่สิบ บาท แล้วก็ rov เป็น สี่สิบหก คูปองนะคะ เพียงแค่ใช้โค้ด buy one free one นะคะ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยคือดีมากนะคะท่านผู้ชม คือแบบจะถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวอัดเสร็จเดี๋ยวอัพลงเลยนะคะ ถึงสิ้นเดือนนี้นะ จำกัดการใช้คูปอง ห้า ครั้งต่อบัญชี ซึ่งแบบลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่อะไรก็ใช้ได้นะคะ แนะนำลูกค้าเก่าใช้จะคุ้มกว่านะ นี่นะคะทุกคน เพียงแค่นี้นะคะสำหรับคลิปเติมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะคะ คลิปนี้มาบอกโปรโมชั่นเพื่อสำหรับใครที่จะไม่พลาดข่าวสารอะไรใหม่ๆประมาณนี้นะคะทุกคน ก็คลิปนี้ก็ขอลากันเพียงเท่านี้ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็โปรโมชั่นเติมเกมเยอะมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้นเดือนแล้วก็เป็นสิ้นเดือนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้านี้โปรโมชั่นน่าจะเยอะขึ้นนะคะ ทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ทุกคนขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะ